ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ บางท่านอาจจะบอกว่าหน้าตาอาจจะไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่นะครับ ก็วันนี้นะครับผมฟัง session หลาย ๆ ท่านเนี่ยน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้ผมอยากจะแชร์เรื่องราวดี ๆ เรื่องราวหนึ่งที่น่าจะเป็นจิ๊กซอว์ที่สำคัญว่าเนื้อหาของ track นี้จะได้ครบสมบูรณ์นะครับ ก็คือในส่วนของ Data Center นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้นะครับ วันนี้เราคุยเรื่องเทคโนโลยี AI นะครับเทคโนโลยีอัลกอริทึมต่างๆ การ programming นะครับ use case แต่สิ่งที่เป็น fundamental หรือพื้นฐานของพวกนี้นะครับก็คือ Data Center นะครับแล้ววันนี้ผมจะแชร์ให้ทุกท่านฟังว่า Data Center ยุคใหม่สำหรับ AI เนี่ยนะครับในรูปแบบของการลงทุนเอง หรือว่าการมองหาว่าเราจะใช้ Cloud Data Center ของใครดีนะครับควรมองอะไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะแชร์ Insight ง่ายๆนะครับให้พี่ๆเห็นภาพนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยผมขอแนะนำนะครับ Schneider Electric อีกสักนิดนึงนะครับสไลด์ยังไม่ไปนะครับโอเคนะครับคือหลาย ๆ ท่านอาจจะรู้จักเราในภาพของระบบไฟฟ้านะครับ Schneider Electric แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเราเป็น Industrial Tech Company นะครับที่ช่วยในเรื่องหลัก ๆ คือเรื่องของ Digitalization นะครับแล้วก็ Automation นะครับเพื่อช่วยในการบริหารจัดการพลังงานนะครับทุกแอปพลิเคชันเลย รวมไปถึง Data Center ด้วยนะครับแล้วก็ทุกๆ ปีเราก็จะมี award เรื่องของ Sustainability นะครับซึ่งต้องบอกว่าปีล่าสุดนะครับเราได้เบอร์1นะครับในเรื่องของ Sustainability ใน Corporate Night ด้วยนะครับซึ่งผมอาจจะแชร์สั้นๆนะครับว่าเราทำยังไงเนาะเพราะว่าหลาย ๆ องค์กรพี่ ๆ ที่มาฟังนะครับเรามีการทำเวิร์กช็อปเรื่องของ Sustainability อยู่นะครับถ้าพี่ ๆ มี KPI หรือมีแผน strategy อยากมาเรียนรู้กับเรานะครับว่าเราทำยังไงให้ได้อันดับหนึ่งของคลาสของโลกนะครับ world class ของโลกเรื่อง Sustainability เนี่ยเราก็มีจัดเวิร์กช็อปให้สามารถติดต่อเราได้เนาะนะครับสไลด์ไม่ไปนะครับโอเคนะครับขอย้อนกลับไปนิดนึงครับนะครับก็ผมอาจจะเล่าง่ายๆนะครับ Schneider เนี่ยเราช่วย 2 เรื่องนะครับคือเรื่องของดิจิตอลดิจิตอลนะครับเช่นอะไรนะครับเรื่องของ Data นะครับว่าตั้งแต่ผลิตนะครับ Supply Chain Carbon Emission เป็นเท่าไหร่นะครับใช้น้ำใช้ไฟยังไง จนถึงกำจัดทิ้ง Recycle ได้ไหมนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการ tracking data แล้วก็เอาระบบดิจิตอลเนี่ยมาทำให้หน่วยงานของเราเนี่ยสามารถลด Carbon Emission ได้มากสูงสุดนะครับและส่วนหนึ่งที่เป็น part สำคัญคือเรื่องของการใช้พลังงานนะครับยิ่ง AI วันนี้นะครับกินพลังงานเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจะเล่ารายละเอียดเพิ่มเติม อันนี้คือสมการง่ายๆนะครับของ Schneider เองที่เราจะมาช่วย provide ในหลาย ๆ องค์กรนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเราทำเรื่อง Scope 3 ด้วยนะครับ Sustainability Scope 3 ซึ่ง เพื่อนบ้านเรานะครับ โดยเฉพาะฝั่งอเมริกายุโรปเนี่ยเขามี direction ตรงนี้ชัดเจนนะครับ ซึ่งเรากำลังตามเขาอยู่นะครับ ก็คือซัพพลายเออร์ที่หน่วยงานบริษัทใช้อยู่เนี่ยจำเป็นต้อง declare เรื่องของ carbon emission นะครับทุกสินค้านะครับรวมไปถึงในตลอดอายุการใช้งานนะครับ ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยทำให้เราได้เบอร์หนึ่งนะครับ เพราะว่าเรา declare เกือบทุกสินค้าเลย ทุกวันนี้ 80%ของสินค้าของเรานะครับ รวมถึงซัพพลายเออร์ของเราเนี่ยมีข้อมูลตรงนี้อยู่นะครับ ก็อันนี้สั้นๆ คร่าวๆนะครับสำหรับoverview ของตัว company ของ Schneider นะครับ ทีนี้กลับมาถึงเรื่องน่าสนใจวันนี้นะครับ วันนี้เราคุยเรื่อง AI นะครับ ถ้าสังเกตนะครับ อันนี้ผมใช้ AI Gen ออกมานะครับ AI Intelligence ที่เรากำลังคุยอยู่ทุกวันนี้เนี่ย ส่วนประกอบหลักๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ แน่นอนเรื่องของ programming นะครับ เรื่องของอัลกอริทึมต่างๆนะครับสองนะครับ ก็คือเรื่องของ Data นะครับ Data ก็เหมือนอาหารของ AI ใช่ไหมครับ คือถ้า Data เราไม่ cleansing นะครับ Data ไม่ดีเนี่ย AI ที่เราปั้นขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ ส่วนตัวที่ถัดมานะครับก็คือเรื่องที่ 3 เรื่องของ computing power ซึ่งวันนี้เราจะลงเน้นเรื่องนี้นะครับ คือจิ๊กซอว์หนึ่งที่ผมจะมาเล่าเพิ่มนะครับ และส่วนที่ 4 ก็คือ part หลังจากนี้นะครับ อีก session หนึ่งนะครับเขาจะมาเล่านะครับเกี่ยวกับเรื่องของคนนะครับ เพราะว่าเลี่ยงไม่ได้นะครับ ถ้าพูดถึง AI คนต้องเป็นคนใช้ AI นะครับ Computing power นะครับมันคืออะไรนะครับ ถ้าว่าถึง fundamental เนี่ยก็คือ data center นี่เองนะครับ ผมอาจจะเสริมนิดนึงนะครับว่า computing power เนี่ยสำคัญมากๆนะครับ ในส่วนของการแข่งขันในอนาคตนะครับ ต่อให้วันนี้ AI เราฉลาดเท่ากันนะครับ แต่ว่า Data Center เรากินไฟมากกว่าเพื่อนนะครับ เราก็ไม่ competitive อยู่ดีนะครับทำให้วันนี้เนี่ยหลาย ๆ ที่เราต้องมีทางเลือกนะครับ เยอะขึ้นนอกจากว่าเราจะไปฝาก cloud หรือว่า invest data center เองเนี่ยนะครับ มันก็ต้อง trade off กับ computing power ที่เราใส่เข้าไปกับ result ที่เราอยากได้นะครับ โอเคนะครับ ซึ่งสำหรับผมเองนะครับที่เป็นคนดีไซน์ Data Center นะครับในหลาย ๆ ที่นะครับ จุดหนึ่งที่ฝั่ง IT หรือคนที่ invest data center มองเนี่ยนะครับ หลัก ๆ เนี่ยมีอยู่ 2 เรื่องนะครับ อาจจะมีหลายเรื่องที่สำคัญนะครับ แต่ว่าสำคัญที่สุดเนี่ยมี 2 เรื่องนะครับ เรื่องแรกคือ zero downtime นะครับ ถ้าเราทำ data center มาแล้วมีความเสี่ยงที่จะ downtime สูงนะครับ ก็มีโอกาสที่จะทำให้ business เรา fail นะครับ โดยเฉพาะพี่ๆที่ทำพวก cloud computing อยู่นะครับ ลูกค้าฝากข้อมูลไว้กับเรานะครับ data center down นะครับ business เรา fail นะครับ เรื่องที่2นะครับที่ trade off กันมักจะ trade off กันก็คือว่าเรื่องของ financial performance นะครับ วันนี้ invest data center ดีมากเลยนะครับ tier 3 tier 4 นะครับ มีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายนะครับ มีการ maintenance ทุกเดือนนะครับ แต่ว่า ROI มากกว่า 20 ปีนะครับ ก็ไม่มีใครอยาก invest data center ตัวนี้ถูกไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยสองอันนี้มันก็เลยเป็นการ trade off กันอยู่ ซึ่งแต่ละที่นะครับ ถ้าวันนี้เรามองเรื่องของระบบ computing ไม่ว่าจะ invest เองที่หน่วยงานนะครับ หรือว่าฝากไว้กับ cloud นะครับ เราอาจจะต้องมองเรื่องนี้ด้วยนะครับ ว่าที่เราฝากไว้นะครับ ความเสี่ยง downtime เป็นยังไงนะครับ เรื่องของ long term investment นะครับ OPEX เป็นยังไงนะครับ ซึ่ง Schneider เองนะครับที่ผมจะมาเล่าเนี่ยสองเรื่องนี้เราสามารถดีไซน์ออกแบบนะครับ แล้วมีเทคโนโลยีที่ลดการ trade off กัน 2 เรื่องนี้ หมายถึงว่าได้ผลประโยชน์ทั้งคู่นะครับ ไม่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ พวกนี้คือความหมายของ Sustainability Data Center นะครับที่ Schneider หมายถึงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูคร่าวๆนะครับว่าใน Data Center เจาะลึกเข้าไปเนี่ยเรามักจะคุยอะไรบ้างในส่วนของ Data Center Facility นะครับ เรื่องแรกคือระบบไฟฟ้า แน่นอนนะครับ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เราเองกินไฟ ยิ่งอุปกรณ์เซิร์ฟเวอร์สำหรับ AI ยิ่งกินไฟมหาศาลนะครับทำยังไงให้ลด downtime แน่นอนก็ต้องมีเครื่องสำรองไฟนะครับ หลายท่านก็รู้จักอยู่แล้วนะครับ ซึ่งปกติระบบไฟฟ้าพวกนี้นะครับ นอกจากเซิร์ฟเวอร์ที่กินไฟนะครับ เครื่องสำรองไฟหรือทางผ่านของไฟฟ้าเนี่ยก็กินไฟเหมือนกันนะครับ สมมุติเซิร์ฟเวอร์นะครับใช้ไฟไป 100 ส่วนนะครับ ปกติแล้วระบบทางผ่านของไฟฟ้าเนี่ยจะกินไฟประมาณ 6-7%นะครับ 6-7%ไม่น้อยนะฮะ ไม่น้อยใครมาสาย Financial จะรู้ว่า add-on ที่ต้องจ่ายเพิ่ม 6-7%เนี่ย นอกจากค่าไฟเดิมแล้วเนี่ย มันสูงมากนะครับ ซึ่งวันนี้ Schneider มีเทคโนโลยีที่สามารถทำให้ 6-7%เนี้ยเหลือแค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะครับ โดยไม่trade off กับความเสี่ยง downtime นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีตัวหนึ่งที่ผมอาจจะแตะนิดๆนะครับ รายละเอียดอาจจะสนใจคุยกันที่บูธได้นะครับ แปลว่าเราสามารถลดนะครับ อาจจะมองเป็นดอกเบี้ยก็ได้นะครับ 6-7%เหลือแค่ 1%นะครับ อันนี้อันแรกที่ช่วย save นะครับ ดังนั้น data center ที่ใช้เทคโนโลยีตัวนี้ก็จะประหยัดกว่าที่อื่นอย่างน้อย 5%นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับสำหรับระบบไฟฟ้า 2 ก็คือระบบแอร์นะครับ เมื่อกี้ระบบไฟฟ้าเนี่ยเราคุยกันว่า 5-6%เพื่อ maintain ให้เซิร์ฟเวอร์เนี่ย run ได้ต่อเนื่องนะครับ ไม่มีความเสี่ยง down ด้านระบบไฟฟ้า ระบบแอร์เนี่ยนะครับ ถ้าทายเล่นๆเนี่ยนะครับ คิดว่าประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ 10 20 นะครับ 30 อย่างน้อยคือ 30%ดีที่สุดในไทยตอนนี้นะครับ ซึ่งทั่วไป general เลยหน่วยงานทั่วไปอย่างน้อยเนี่ย50ถึง60%ที่ต้องจ่าย on top ขึ้นไปอีก เพื่อ maintain ให้ระบบแอร์ทำงานได้นะครับ เอาความร้อนออกจากห้องได้นะครับ ซึ่งจะสูงมากนะครับ ส่วนนี้เองที่ Schneider จะช่วยเข้ามาออกแบบ แล้วก็ดูว่าทำยังไงให้เราลดการใช้พลังงานได้ดีที่สุดนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าลึกขึ้นไปอีกนะครับ ว่าเทคโนโลยีตัวใหม่นะครับที่เรียกว่า Liquid Cooling ที่วันนี้ในท้องตลาดคุยกันเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แล้วมันมาช่วยเราได้ยังไงนะครับ ถัดมานะครับ อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือเรื่องของ Data Center Monitoring นะครับ หรือ Environment Monitoring ก็ได้นะครับ เนื่องจากระบบไฟ down ไม่ได้ ไม่งั้น Data Center down ระบบแอร์ก็ down ไม่ได้อีกนะครับ ไม่งั้นห้อง Overheat Data Center down นะครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้องมีก็คือเราต้องรู้ก่อนนะครับ เราไม่สามารถรอให้ระบบมีปัญหาแล้วเราเข้าไปแก้ไขได้นะครับ ก็คือไม่ทันแล้วนะครับ ดังนั้นซอฟต์แวร์จะเป็น core ตัวหนึ่งที่จะบอกเราให้รู้ก่อนนะครับ ว่าระบบเรามีความเสี่ยงอะไรบ้างนะครับ ซึ่ง Schneider เรา provide ตัวนี้อยู่ แล้วก็เป็นเบอร์ต้นๆของตลาดนะครับ อย่างสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นเทคโนโลยีอีกตัวที่อยากจะโปรโมท วันนี้การทำ Data Center เนี่ยต้องไวนะครับ โดยเฉพาะว่าปัจจุบันเนี่ยห้อง Data Center เราไม่ได้ออกแบบมารองรับระบบ compute ที่มหาศาลขนาดนั้นนะครับ เมื่อก่อนผมอาจจะให้เห็นภาพว่าคือตู้ rack นะครับ ตู้เซิร์ฟเวอร์ตัวหนึ่งเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 วัตต์นะครับ คือการกินไฟนะครับ แต่วันนี้เนี่ยนะครับ 3,000 วัตต์ไม่พอ อาจจะขึ้นไป 5,000 นะครับ 10,000 20,000 นะครับ เยอะสุดในปัจจุบันตอนนี้ที่เราเห็นนะครับในไทยเนี่ยนะครับมากกว่า 70,000 วัตต์ต่อ 1 ตู้นะครับ ซึ่งการกินไฟสูงนะครับ เราเลยออกเทคโนโลยีตัวที่เป็น all in one Data Center มาว่าของเดิมเราไม่สามารถ invest ใน site เดิมได้แล้ว เราอาจจะต้องขยายไปส่วนของ facility อื่นนะครับ อาคารไฟไม่พอนะครับ อันนี้คือที่มาที่เราสามารถ build data center นะครับ แล้วก็สามารถส่งมอบได้เร็วกว่าเดิมนะครับโอเคนะครับอ่ะนะครับ ผมจะให้ดูรูปแบบ architecture นะครับ ตัวนี้หลายองค์กรนะครับ เรามักจะบางที่ผมก็เจอหลายเคสนะครับ บางที่ใช้ cloud cloud ก็คือเบอร์3นะครับ แล้วเราอาจจะมีเบอร์1นะครับ ตู้ 2 ตู้นะครับ เป็น network rack อยู่ที่หน่วยงานของเรานะครับ อันนี้รูปแบบหนึ่งที่เราเจอบ่อยนะครับสองก็คือเรามีห้อง Data Center เบอร์ 2 ของตัวเอง อาจจะไม่ใหญ่มาก แต่ข้อมูลทุกอย่างอยู่ในหน่วยงานของเราเอง อันนี้ก็สามารถเลือกลงทุนได้หลายแบบนะครับ ก็จุดที่เขามองกันนะครับ อาจจะมองเรื่อง latency นะครับ ถ้าวันนี้นะครับเราเอา AI เข้ามา control ระดับเครื่องจักรนะครับ หรือเครื่องมือแพทย์ผ่าตัดนะครับที่ response ระดับ millisec นะครับ เราอาจจะไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของ latency นะครับ ถ้าต้องไป compute ไกลๆนะครับ อาจจะมีเรื่องของ delay หรือเปล่านะครับ อันนี้หรือกลับกันนะครับ ถ้าเราไม่ได้ต้องการ real time ขนาดนั้นนะครับ cloud ก็อาจจะตอบโจทย์ อันนี้คือรูปแบบการลงทุนหลาย ๆ แบบนะครับ พวกนี้สามารถใช้ mix กันได้ นะครับ แต่วันนี้เองเนี่ยพอ AI Compute เข้ามานะครับ Facility เดิมที่เราเห็นอยู่ไม่ว่าจะใช้รูปแบบไหนเนี่ยมันจะถูกเปลี่ยน นะครับ ของเดิมไม่พอนะไฟไม่พอ ระบบแอร์ใหญ่ไม่พอนะครับ ซึ่งนะครับ มันเลยเป็นที่มาที่ ผมอาจจะแชร์ตัวนี้นะครับ ตัวที่สำหรับที่เป็นเบอร์1นะครับ compute เล็กๆนะครับ หลายที่นะครับใช้ห้อง data center เล็ก ๆ อยู่นะครับ มีแอร์บ้านมีอะไรอยู่นะครับ ซึ่งพอเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเซิร์ฟเวอร์กินไฟเยอะขึ้น เขาต้องปรับขยายนะครับ แล้วก็มี all in one solution ที่ตอบโจทย์ เช่น ตู้ micro data center นะครับหนึ่งตู้มีทั้งระบบแอร์ระบบที่ผมเล่ามาเมื่อกี้ในตัวนะครับ investment ก็ง่าย นะครับ ไม่ต้องไปปรับปรุงพื้นที่เดิมเยอะ อนาคตจะย้ายก็ยกย้ายไปได้เลยนะครับ อันนี้เป็นคอนเซปต์ตัวหนึ่ง นะครับ มีหลาย ๆ สาขา นะครับ ก็สามารถ duplicate ได้เลยนะครับ แทนที่เราต้องไปบิวห้องต่าง ๆ นะครับ และอีกจุดหนึ่งที่ผมจะไฮไลท์คือเรื่องของ sustainability หรือเรื่องของการประหยัด นะครับ เดิมห้อง data center ของหน่วยงานเราเองเนี่ยนะครับ เปิดไฟประมาณกี่องศานะครับ เปิดแอร์นะครับ ประมาณ 20 นะครับ 20 ต้น ๆ หรือต่ำกว่า 20 นะครับ เราเหมือนค่าไฟห้องเย็น ทุกวันนี้เราเปิดแอร์ 24 ชั่วโมงให้เซิร์ฟเวอร์อยู่ นะครับกลับกันคือโซลูชันตัวนี้เนี่ยเหมือนตู้เย็น นะครับ ดังนั้นเนี่ยค่าไฟที่แตกต่างกันเนี่ยมันจะช่วยนะครับเรื่องของ ROI ได้เยอะมากนะครับ อันนี้เป็นคอนเซปต์หนึ่งที่ผมอยากจะเชียร์ นะครับ หรือว่าเรื่องของ centralized monitoring นะครับ เมื่อก่อนแอร์ที่สาขาดับนะครับเซิร์ฟเวอร์เรามีปัญหา นะครับ เรื่องใหญ่ครับ แต่วันนี้เราสามารถเห็นทุกสถานะจากตู้นี้ได้นะครับ โดยที่เราดูผ่านเว็บมือถือ นะครับ อันนี้คือคอนเซปต์หนึ่ง อีกอันหนึ่งอันนี้คือเบอร์2นะครับ คือหลาย ๆ ที่หลาย ๆ องค์กรของเราเนี่ยเราก็มีห้อง data center ของตัวเองเหมือนกันนะครับ อาจจะไม่ใช่แค่ 1 2 ตู้นะครับ อาจจะหน้าตาแบบนี้นะครับ 10 20 ตู้ก็ว่าไปนะครับ หรือ อนาคตอาจจะขยายหรือลดลงนะครับ แต่จุดหนึ่งที่ผมจะให้ดูนะครับว่าสำหรับองค์กรเราเนี่ยเรื่อง KPI ตัวหนึ่งที่เรียกว่า PUE อันนี้จะสำคัญมาก ๆ ในอนาคต นะครับ แล้วผมจะแนะนำตัวนี้สั้น ๆ นะครับสำหรับพี่ ๆ ที่ อาจจะไม่เคยได้ยินว่า PUE คืออะไรนะครับ มันคือ KPI ของคน IT นะ ว่าเป็น Power Usage Effectiveness นะครับ ความหมายของมันเนี่ยง่ายมาก นะครับ มันบอกเราว่า 1 กิโลวัตต์ที่ power compute นะครับ ที่อุปกรณ์เซิร์ฟเวอร์เราใช้ในการประมวลผล 1 กิโลวัตต์นะครับ คือพลังงาน เราต้องใส่พลังงานเข้าไปในห้อง data center เท่าไหร่ เพื่อให้มันไม่ down นะครับ หรือให้ run ได้ต่อเนื่อง อย่างห้องนี้เราดีไซน์ไว้ที่ 1.7 นะครับ ความหมายก็คือ compute power 1 กิโลวัตต์ นะครับ เราต้องเปิดแอร์ใช้ UPS ใช้ระบบไฟต่างๆเนี่ย support มันเนี่ยอีก 0.7 กิโลวัตต์นะครับ ก็คืออีก 70% นะครับ ซึ่ง KPI ตัวนี้เองเนี่ยมันจะเป็นการบอกเลยว่าห้อง Data Center ที่เราใช้งานอยู่ ไม่ว่าจะเป็นห้องเล็กห้องใหญ่หรือในองค์กรหรือในคลาวด์ที่เราจะไปฝากเนี่ย ใช้พลังงานได้มีประสิทธิภาพแค่ไหน นะครับ และสุดท้ายมันจะวนมาสะท้อนว่าถ้าเราต้องทำ report เรื่อง carbon emission นะครับในอนาคต ตัวนี้จะเป็นตัวสำคัญนะครับที่บอกว่าเราจ่ายค่าไฟแพงสร้าง carbon emission เยอะหรือน้อย นะครับจากประสบการณ์ที่ผมเจอเนี่ยหลาย ๆ องค์กรแม้แต่องค์กรใหญ่ ๆ เนี่ยค่า PUE เกิน 2 นะครับบางที 2.5 บางที 3 3 นี่หมายถึงว่า computing power 1 กิโลวัตต์เนี่ยเราต้องใช้ 2 กิโลวัตต์บวกเข้าไปอีก extra เพื่อ run ตัวนี้ นะครับแล้วผมลืมแจ้งไปนะครับเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้น 1 กิโลวัตต์เนี่ย ของการใช้ไฟ 24 ชั่วโมงนะครับมันเหมือนกับเราเปิดไมโครเวฟนะครับไมโครเวฟที่บ้านประมาณ 800 วัตต์นะครับ 1 กิโลวัตต์ เปิดไมโครเวฟ 24 ชั่วโมงเนี่ยพี่ๆคิดว่าค่าไฟเท่าไหร่ฮะหน่วย 5 บาท นะครับบางคนอาจจะบอกว่าหลักพันใช่ไหมฮะหลักหมื่น ค่าไฟคือ 45,000 โดยประมาณนะครับ 40,000 ถึง 45,000 ในการเปิดไมโครเวฟ 1 กิโลวัตต์ 24 ชั่วโมง นะครับแล้วนึกภาพดูห้อง Data แบบนี้นะครับใช้ไฟอย่างน้อยเนี่ย50 กิโลวัตต์ นะครับก็คูณ 40,000 ไปนะครับอันนี้คือค่าไฟของห้อง Data นะครับที่ Compute Node เข้าไป แต่ทีนี้เราต้องเบิ้ลไปอีก 1.7 นะครับเพราะว่าค่าไฟแอร์นะครับค่าไฟUPS นะครับค่าไฟเรื่องของระบบทางผ่านไฟฟ้า นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งนะครับที่เราใช้ในการเลือกในการลงทุน Data ในอนาคต ครับ ผมอาจจะไปต่อนะครับ หน้านี้นะครับหน้านี้สำคัญ นะครับมีใครไม่รู้จัก NVIDIA ไหมครับ น่าจะน้อยนะครับในวงการน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับหลายคนก็ช้อนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยทำไมเราถึงต้องรู้จัก NVIDIA นะครับก่อนที่จะรู้จัก AI เพราะว่ามันคือที่มาเลยของความฉลาดของ AI ก็คือเรื่องของชิป นะครับซึ่งให้พี่ในห้องทายเล่นๆนะครับผมอาจจะไม่มีกำลังแจก ใน Data Center ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น Microsoft AWS นะครับ Google ที่นึกภาพออกหรือ ห้อง Data Center ในออฟฟิศเรา คิดว่ากี่เปอร์เซ็นต์ชิปประมวลผลเนี่ยเป็นของ NVIDIA นะครับคิดว่าประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งในตลาดเนี่ยจริงๆแล้วนะครับคือเกิน 80% เป็นชิปของ NVIDIA ก็เลยเป็นที่มาที่บริษัทนี้ดังมากๆนะครับเพราะว่าชิปของเขาเจ๋งจริงๆนะครับประมวลผลเร็วกว่าคู่แข่งเยอะมากนะครับอย่างรุ่นเก่าของเขาก็ยังเร็วกว่ารุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของแบรนด์คู่แข่ง นะครับซึ่งทำไมผมถึงเล่าเรื่องนี้นะครับเพราะว่าผู้ผลิตชิปเนี่ย NVIDIA ออกสินค้าใหม่มาเรื่อยๆ Data Center ยุคใหม่เราไม่ได้มองแค่ว่าเทคโนโลยีวันนี้ นะครับชิปเป็นแบบไหนแต่เราต้องมองไปถึงอนาคตนะครับเพราะว่า เรา invest ทำห้องมาแล้วถ้าไม่รองรับ future นะครับสุดท้ายอาจจะต้องไปสร้างห้อง Data ใหม่หรือว่า cost ในการปรับปรุงเนี่ยมันมหาศาล นะครับ แล้ววันนี้เองเนี่ยนะครับ เฮียนะครับเจนเซ่นหวงนะครับเขา partner กับทาง Schneider เพื่อสร้าง AI Factory นะครับ ครบวงจรนะครับก็คือเรื่องของการผลิตนะครับ AI เข้ามาป้อนเข้ามาให้เราสามารถเข้าถึง AI ได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้เป็น direction ที่เราทำร่วมกับ NVIDIA นะครับโดย Schneider เนี่ย provide ในฝั่งของ Facility Data Center ทั้งหมดนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูวิดีโอสั้นๆนะครับ โอเคครับ
And by liquid cooling it, we can compress all of these compute nodes into one rack. This is the big change of the entire industry. All of you in the audience, I know how many of you are here. I want to thank you for making this fundamental shift from integrated NVLink to disaggregated NVLink, from air-cooled to liquid-cooled, from 60,000 components per computer or so to 600,000 components per rack, 120 kilowatts, fully liquid-cooled, and as a result, we have a 1 exaflops computer in one rack. Isn't it incredible?
โอเคนะครับผมหยุดตรงนี้ก่อนตะกี้ผมให้ดูอะไรนะครับอันนี้เป็นงานเปิดตัวสินค้าจริงๆเมื่อปีที่แล้วนะครับไอ้ที่เราเห็นก้อนดำๆเนี่ยนะครับคือหน้าตาของ มันสมองของ AI ยุคก่อน นะครับที่เขาบอกว่าเป็น Air Cool ต่างๆคือห้องเซิร์ฟเวอร์ที่ต้องมีแอร์เนี่ยเพราะว่า AI พวกนี้มันสร้างความร้อนนะครับเป็นรูปแบบตัวสีดำๆเป่าลมร้อนออกในห้อง นะครับแต่วันนี้เองเนี่ย ทางเฮียเจนเซ่งหวงเนี่ยเขาก็บอกว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นอดีตไปแล้วนะครับสิ่งที่จะมาเปลี่ยนทั้ง industry เลย ของทั้ง value chain นะครับ AI ก็คือว่าเราสามารถเปลี่ยนชิปประมวลผลนะครับที่เดิมที่ต้องระบายความร้อนด้วยอากาศเนี่ย ให้มาเป็นระบายความร้อนด้วยน้ำหรือ liquid cooling นะครับเราสามารถเปลี่ยนจาก component แค่ 60,000 ตัว นะครับเป็น 600,000 ตัวอยู่ในตู้นะครับนึกภาพนะครับ ผมอาจจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับเซลล์สมอง 60,000 เซลล์ กับ 600,000 เซลล์ นะครับคนละเรื่องกันเลยนะครับคือมัน double ไปอีก อันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่เขาจะมีเทคโนโลยีตัวใหม่ๆตรงนี้จะเป็น Liquid Cool เกือบทั้งหมดละนะครับพวก Blackwell ต่างๆนะครับอันนี้คือที่มาเลยว่า Facility เดิมที่เดิมเป็น Air Cool เนี่ย Facility ใหม่ๆในอนาคตอาจจะต้องรองรับตัวนี้ด้วย นะครับซึ่งวันนี้เองในไทยเนี่ย มีคนใช้แล้วนะครับมีหน่วยงานใช้แล้วแต่ผมอาจจะเล่าได้แค่นี้ นะครับว่ามีคนใช้แล้วนะครับ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับเขากำลังบอกอะไรตะกี้เห็นเขาพูดตัวเลข 120 กิโลวัตต์ อันนี้เป็นอดีตไปแล้วนะครับ 120 กิโลวัตต์ต่อ 1 ตู้ดำๆข้างหลังที่เห็นเนี่ย เหมือนเราเปิดไมโครเวฟ 120 เครื่องนะครับ ไซส์เท่าตู้โทรศัพท์ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะเอาความร้อนตัวนี้ออกนะครับ มันเลยต้องใช้เทคโนโลยีที่เป็น Liquid Cool แต่ GPU ตัวใหม่ๆนะครับที่เขาพูดในงานเนี่ยนะครับ Rubin ล่าสุดนะครับที่อยู่ใน lab ตอนนี้เนี่ยหนึ่งตู้เนี่ยใช้ไฟ 132 กิโลวัตต์ เทียบเท่ากับเราทำห้อง data center ใหญ่ๆเนี่ยสองสามห้องเลยนะฮะ แต่ว่าแค่หนึ่งตู้ ดังนั้นเนี่ยจะพอเห็นภาพใช่ไหมครับว่า Facility ของ data center ที่เรา plan จะใช้ในอนาคตเนี่ยมันต้องรองรับเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ หรือ cloud ที่เราไปฝากไว้เนี่ยเขาจำเป็นต้องรองรับเทคโนโลยีใหม่ๆตรงนี้นะครับ เพราะว่าชิปตัวนี้ออกมาใหม่ทุกปี แล้วก็ถ้าเราใช้ชิปรุ่นเก่านะครับ เราก็อาจจะสู้คู่แข่งที่ประมวลผลเร็วกว่าได้ยากนะครับ อันนี้จะฝากไว้นะครับ เรื่องของ Computing อ่ะผมอาจจะลงลึกนิดนึงนะครับเผื่อพี่ๆสงสัยนะครับ ตัวนี้เราทำได้ยังไงในการพาความร้อนออกนะครับ ข้างในชิปเนี่ยก็เหมือนเผา burn ไฟไปเรื่อยๆนะครับ 120 กิโลวัตต์ เราก็เอาน้ำวิ่งเข้ามานะครับ พี่ๆคอมประกอบน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเราก็มีน้ำวิ่งวน loop แล้วก็พาความร้อนออกไปข้างนอกนะครับ ซึ่งผมอาจจะให้ไอเดียเพิ่มนิดนึงนะครับ เราไม่ได้เป็นการกำจัดความร้อนทิ้งนะครับ พลังงานไม่ได้สูญหายไปไหน ความร้อนที่ออกไปเนี่ยนะครับ เราไปปล่อยชั้นบรรยากาศนะครับ โลกก็ร้อนขึ้น แล้วก็วนกลับมาเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยหลาย ๆ ที่โดยเฉพาะอย่างสิงคโปร์เนี่ยเขาจะออก guideline ใหม่เลยว่า PUE ของ data center ที่จะสร้างใหม่ในสิงคโปร์หรือปรับปรุงเนี่ยต้องต่ำกว่า 1.2 นะครับ ต้องต่ำกว่า 1.2 แล้วก็ต่ำลงเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีตัวนี้สามารถช่วยได้นะครับตะกี้ PUE เราคุยกันที่ 1.7 ใช่ไหมครับ ดีสุดในไทยตอนนี้ประมาณ 1.35 ที่มี Public นะครับ ที่มี Public บนหน้าเว็บนะครับ ซึ่งก็เป็นดีไซน์แล้วก็เป็นการส่งมอบของ Schneider เองนะครับสำหรับ site นั้นโอเคแต่พอมีเทคโนโลยีตัวนี้เราเชื่อว่าเราจะทำให้มันลดการใช้พลังงานลงนะครับนี่เป็นรูปแบบไดอะแกรมให้เห็นง่ายๆนะครับว่าตู้ rack ที่เราเห็นด้านหลังนะครับของ NVIDIA เมื่อกี้นะครับแล้วก็มีน้ำมาหล่อเย็นนะครับ ซึ่ง Schneider provide solution นะครับที่เป็นตัวสีฟ้าๆตัวนี้ออกไปข้างนอกนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ในงานเราก็จะเห็นตัวนี้เหมือนกันนะครับในหลาย ๆ ที่ที่มาโปรโมทนะครับผมก็เลยจะเล่าเพิ่มว่าทำไมถึงต้องเป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์รุ่นใหม่ ๆจำเป็นต้องเป็น liquid หมดแล้วนะครับที่ performance สูงๆนะครับมันสมองของ AI ที่ฉลาดที่สุดในโลกตอนนี้เป็นเทคโนโลยีตัวนี้นะครับโอเคนะครับอ๋อแล้วผมลืมบอกนะครับ ตัวนี้ลดการใช้พลังงานได้เกือบ 100%เดิมเนี่ยนะครับตะกี้แอร์เราคุยที่ดอกเบี้ย 40-50%ใช่ไหมฮะตัวนี้อาจจะเหลือแค่ 10%นะครับลดลง 4-5 เท่านะครับ โอเคนะครับ ทีนี้คำถามสำคัญนะครับ วันนี้ในท้องตลาดคนที่มีเทคโนโลยี Liquid Cooling แบบนี้มีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แต่วันนี้ NVIDIA เนี่ย Certify Partner จริงๆ ถ้าพูดถึงตลาดในไทยวันนี้น้อยมาก ๆ ที่ NVIDIA Certify นะครับ Schneider Electric เป็นเจ้าหนึ่งที่เราได้รับ Certify แล้วก็ทำงานร่วมกับ NVIDIA นะครับ จริง ๆ ก็ในไทยผมอาจจะใบ้ว่าประมาณ 1 ใน 2 เจ้าที่ได้ Certify เท่านั้นนะครับ ซึ่ง Schneider เนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่เรามี Certify ทีนี้ผมขอกลับมานิดนึงนะครับ ว่าทำไม Certify กับ NVIDIA ตัวนี้ถึงสำคัญหนึ่งเลยก็คือตอนนี้เทคโนโลยีมันใหม่มาก ๆ นะครับ และความ critical ของ Liquid Cooling ตัวนี้คืออะไรนะครับ ถ้าระบบน้ำตัวนี้มีปัญหานะครับ ภายในแค่ 10 วินะครับ ตัวชิปที่เรา invest ไปไม่รู้กี่ล้านเนี่ย ก็จะเหลือศูนย์เลยนะครับ คือต่อให้ตัดไฟตอนนั้นก็จะไม่ทัน เพราะว่าความร้อนมหาศาลมากๆนะครับ อันนี้เลยฝากไว้ว่าถ้ามองหานะครับ Data Center นะครับที่รองรับสำหรับอนาคตเนี่ย เราอาจจะต้องมองเทคโนโลยีตัวนี้แล้วครับ เพราะว่ามันใกล้ตัวมากๆนะครับ ในไทยก็มี implement แล้วนะครับ ในมาเลเซียนะครับ เยอะมากที่เป็นโปรเจกต์แบบ Liquid Cooling นะครับสุดท้ายนะครับ สุดท้ายที่เราจะฝากไว้นะครับ ผมขอเร่งจบเลยนะครับ คือวันนี้เองไม่ว่าเราจะมีห้อง Data Center นะครับ เป็นของตัวเองหรือจะฝาก cloud นะครับ ถ้าเราต้องการปรึกษาว่าห้อง Data Center ที่เราใช้งานอยู่ปัจจุบันเนี่ยจะเอา AI server เข้ามาใช้นะครับ ปรับปรุงยังไงดี หรือควรจะไปฝากไว้ที่ไหนดีนะครับ Schneider สามารถให้คำปรึกษาเรื่องพวกนี้ได้นะครับ เราสามารถเข้ามา walk through audit หรืออาจจะเป็นรีโมทนะครับ เพื่อเข้ามาดูว่า Data Center ในองค์กรของเรานะครับ เหมาะที่จะ implement พวกนี้ไหมนะครับ เพราะพวกนี้คือ fundamental เลย ถ้าเราไม่มีระบบ compute ที่แรงพอนะครับ ไม่ว่าเราจะมีอัลกอริทึมที่ดี Data ที่ดีนะครับ หรือมีคนใช้ที่ดีเนี่ย ก็อาจจะไม่ success ในการ transform เรื่องของ AI นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง report นะครับที่เราเข้าไปทำให้นะครับ ประเมินให้ว่าห้องเราเป็นยังไงนะครับ เหมาะหรือเปล่า โอเคนะครับ ถ้าไม่พอทำยังไง เราก็มีห้อง Data Center นะครับ ไม่ต้องรอสร้างใหม่ ยกมาส่งมอบได้เลยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าระบบอาคารเดิมไม่พอนะครับ โอเคสำหรับ Innovation วันนี้นะครับ ผมขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ถ้าท่านไหนสงสัยนะครับ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากให้เราเข้าไปช่วย audit ดูว่า Data Center เดิมเราเหมาะไหมนะครับ ก็สามารถติดต่อเราได้ที่บูธข้างหน้านี้เองนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับผมขอบคุณครับ